สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาพูดถึง BB ตัวหนึ่งนะซึ่งแอมเชื่อว่าแบรนด์นี้นะคะสาวๆทุกคนเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะคะนั่นก็คือนี่เลย Maybelline นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะ Maybelline เนี่ยเขาออก BB มาใหม่แล้วนะคะนั่นก็คือ Super BB Super Cover นะคะ SPF 50 PA บวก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 นะคะซึ่งมี 4 บวกด้วยกันเลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะ Maybelline เนี่ยเขาเคลมมาบอกว่าเป็น BB ที่ดีที่สุดของแบรนด์ในตอนนี้เลยนะคะและเขาก็ยังมีสารบำรุงนะคะซึ่งจะมี Moisturizer วิตามิน E นะซึ่งจะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะแล้วก็ทางแบรนด์นะคะเขาได้เคลมมาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆปกปิดดีมากนะคะแอมก็เลยทำการทดลองนะคะโดยที่แอมนะคะจะนำ BB ตัวนี้นะคะไปทาบนแอปเปิลนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ทานะคะแตกต่างกันยังไงนะโดยที่แอมจะใช้เวลานะคะผ่านไป4ชั่วโมงนะและหลังจากที่แอมทา BB นะคะแอมจะนำไปตากที่แดดนะแล้วก็จะดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะไปดูกันเลยจ้า นี่เลยมาแล้วนะจ๊ะก็จะมาขอดูนะคะว่า BB ตัวนี้เนี่ยกับ Apple เนี่ยจะอยู่ติดทนนานปกปิดอะไรแค่ไหนนะคะก็เริ่มจาก Apple นะคะเดี๋ยวแอมจะขออนุญาตตัด Apple ก่อนนะ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะแอมจะใช้ BB ตัวนี้นะคะ ก็จะมาเทลงฝั่งหนึ่งนะคะของ Apple เนาะฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็ทาไปนะคะ ตอนนี้เวลา 8:23 น.นะคะแล้วก็ผ่านไป4ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าผล Apple จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือผล Apple เนาะตอนนี้นะคะเวลา 12:42 น.เนาะก็คือประมาณ4ชั่วโมงกว่านะคะลักษณะผล Apple นะคะด้านที่ไม่ได้ทาเนี่ยจะเห็นว่าจะมีรอยดำและแล้วก็แบบเป็นรอยแห้งๆนะคะเดี๋ยวแอมนะคะจะใช้ remover นะคะเช็ดตรงนี้นะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าจะแตกต่างกันสักแค่ไหนนะคะ นี่เนาะก็เป็นแผ่นสำลี remover นะคะ อันนี้นะคะคือฝั่งที่ทา BB เนาะแล้วก็อันนี้นะคะคือฝั่งที่ไม่ได้ทานะคะก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะคือลักษณะของตัว BB ตัวเนี้ยจะปกปิดค่อนข้างดีนะคะแล้วก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่เราลงบนผิว Apple ไปให้ชมกันแล้วเรียบร้อยนะคะแอมก็จะมาลงบนใบหน้าให้ได้ชมกันค่ะแล้วก็เบอร์ที่แอมจะใช้นะคะเขาจะมี2เบอร์เนาะมีเบอร์ medium นะคะกับ natural นะคะเบอร์ที่แอมจะใช้นะคะจะเป็นเบอร์2ก็คือ medium นั่นเองนะคะ จะลงให้ได้ชมข้างหนึ่งก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะปกปิดค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นแบบอย่างชัดเจนเลยนะถ้าใครมีเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยขายดีมากนะเพราะว่าติด top ในญี่ปุ่นเลยนะคะว่าแบบเป็นสินค้าขายดีของ Maybelline นะตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะรวมถึงตัวนี้นะคะเป็น BB ของ Maybelline นะคะที่เขาเคลมว่าดีที่สุดเลยนะคะตอนนี้นะนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะที่ทาแล้วนะคะกับยังไม่ได้ทานะจะเห็นว่ามันไม่ได้ดูแบบหนามากแล้วก็ไม่ได้ดูหลอกนะคะยังมีความเป็นแบบธรรมชาติอยู่นะคะแล้วก็จะมาทาอีกข้างหนึ่งนะคะคือใช้ปริมาณไม่เยอะนะก็สามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้านะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยเขาจะมี SPF 50 PA บวก4บวกเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย BB ส่วนใหญ่ที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาจะมีแค่3บวกนะแต่ตัวนี้มี4บวกนะคะรวมถึงช่วยปกปิดรอยแดงรอยสิวต่างๆนะคะเนี่ยดูสิรอยสิวใช่ไหมตอนแรกชัดมากเลยนะ แล้วเราก็กบไปอีกครั้งนะ แล้วก็ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะปกป้องพวกมลภาวะต่างๆนะคะที่เราต้องเจอระหว่างวันนะจริงๆนะคะถ้าคนที่ไม่ชอบลงรองพื้นนะคะเพราะว่ารู้สึกหนักหน้าเนี่ยแอมแนะนำเป็น BB นะเพราะว่า BB เนี่ยสามารถใช้แต่งได้ทุกวันนะคะโดยที่ไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยอุดตันนะเพราะว่าจะมีความบางเบากว่ารองพื้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวแอมนะคะจะใช้เบอร์1นะคะเบอร์ที่ค่อนข้างขาวกว่าผิวแอมนะ มาลงนะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะโดยที่แอมเนี่ยจะลงไปก่อนนะบริเวณหลังมือนะคะแล้วก็ค่อยแตะๆนะเพื่อให้เนื้อมันบางๆนะคะแล้วก็แตะไปนะบริเวณใต้ขอบตาของเรานะคะ หลังจากที่ลง BB เสร็จนะคะก็จะมาต่อด้วยแป้งเนาะก็จะลงแป้งลงไปนะคะเป็นแป้งฝุ่นนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยการเขียนคิ้วนะคะโดยจะใช้สีน้ำตาลอ่อนเนาะปัดไปตามรูปคิ้วของเราปกตินะคะ ก็เขียนคิ้วนะจ๊ะ เราก็จะมาใช้ที่ปัดคิ้วนะคะของ Maybelline นะคะตัวเดิมเนาะปัดไปนะคะตามรูปคิ้วของเรานะคะ วันนี้นะคะแอมจะเลือกใช้เป็น palette นะคะของ Maybelline นะตัวนี้แอมใช้บ่อยที่สุดนะคะใช้จนแบบหลุมมันไม่เหลือแล้วนะจะใช้สีทองนะคะแตะไปนะบริเวณเปลือกตานะคะ เป็นลุคที่แต่งง่ายนะคะแล้วก็สามารถแต่งเป็น everyday look ได้นะเพราะว่ามันแบบชิลมากแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะแตะไปบริเวณหางตาแล้วก็เกลี่ยเข้ามานิดเดียวนะคะให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้ liner นะคะของ Maybelline นะเป็นสีมุกๆนะคะเขียนบริเวณหัวตานะ แล้วก็ใช้ inliner นะคะสีดำนะเขียนไปนะคะข้างในนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปปัดมาสคาร่าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า หลังจากที่หนีไปปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมา contour หน้าหน่อยนะก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะแล้วก็ contour ไปบริเวณจมูกนะ แล้วก็ต่อด้วยการปัดแก้มนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นลิปนะคะ สีที่แอมเลือกใช้นะเป็นสี 205 นะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ สีนี้เนาะแต่งออกมานะคะ มันไม่ได้ดูหนาโป๊จนเกินไปนะคะ เราก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะคะสำหรับตัวนี้ของ Maybelline นะ Super BB นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้นะคะมี Facebook Fanpage แล้วนะคะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปดูได้นะคะในเพจของ Maybelline นะคะ เดี๋ยวแอมจะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ดินสอก็ดินสอก็ดินสอ ตัวนี้นะคะ สามารถนำมาแต่ง นะคะวันนี้นะคะ แอมจะมาพูดถึงนะคะ BB BB